ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม Ragnarok มากมาย ทั้ง Ragnarok M Classic Ragnarok Origin Ragnarok Landverse Ragnarok Idle Adventure Plus หรือจะเติมเกม MMO แนวอื่นๆ ก็มีให้เติมเช่น Cabal Ultimate Combo สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดตลอด 24 ชั่วโมง ได้เลยที่เติมไวจัดเท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Ragnarok M Classic ทุกคนครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงกันนะครับว่าทำไมตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยถึงได้มีความสำคัญในภาคนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับในภาคนี้มันไม่จำเป็นจะต้องกินอาหารนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบติดภาพจำ PC เมื่อประมาณ10 ปีก่อนเนาะมันจะเป็นจะต้องกินอาหารนะครับซึ่งในภาคปัจจุบันเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องกินอาหารแล้วก็มีส่วนช่วยได้มากกว่าความสวยงามด้วยนะครับถามว่าช่วยยังไงไอ้เจ้าตัวอย่างที่โปลิงตัวนี้แล้วกันนะครับโปลิงเนี่ยนะครับมันจะสามารถช่วยเราทำ damage ได้เนาะประมาณ 400% ของ stat ตัวเองนั่นแหละนะครับแล้วก็เพิ่มฮิตให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้านายเนี่ย10 จุดฮิตคืออะไรฮิตคือค่าแม่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เพิ่ม Max HP 200เนาะอันนี้เป็นโปลิงนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเอาโปลิงเนี่ยไปส่งทำงานนะครับที่โรงอาหารนะครับหรือว่าศูนย์อาหารเนี่ยมันจะเพิ่มความไวในการทำงานขึ้น 5% นี่คือความสามารถของโปลิง นะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงขึ้นไปเนี่ยบางตัวเนี่ยมันมีความสามารถในการต่อสู้ที่ดีนะครับแอดยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นสาย skill นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยง1ดาวเนี่ยเรามักจะเลี้ยงตัวของหมาทะเลทรายที่เป็นตัว baby นะครับถามว่าทำไมมันถึงดีนะครับหมาทะเลทรายเนี่ยนะครับมันให้ตัวของ Ignore Def ครับหรือค่าเจาะเกราะนะครับ 5% ให้กับสัตว์เลี้ยงและเจ้าของอันนี้สำหรับคนที่แบบยังไม่สามารถทำเจาะร้อยได้แล้วคุณขาดอยู่ 5% หรือว่าต้องการที่จะทำเจาะร้อยให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหมาตัวนี้มันสามารถทดแทนได้เลยนะครับ 5% เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะไม่ใช้แล้วนะครับก็เอาไปส่งให้กับสมาคมสัตว์เลี้ยงให้หมาตัวนี้ไปทำงานที่สมาคมสัตว์เลี้ยงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเหมือนกันส่วนสำหรับตัวแจกนะครับอันนี้เก่งนะเพราะว่าตัวแจกเนี่ยนะครับหนึ่งเลยมันจะทำความเสียหายได้ถึง 800% ของ stat ตัวเองแต่ประเด็นก็คือมัน skill แล้วมันกัดเด่น นะครับมันผลักมอนด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่เน้นการประชิดอ่ะอันนี้อาจจะ เล่นยากนิดนึงนะครับบางทีกองมอนมาลงไปดีๆแล้วมันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับแต่ข้อดีก็คือมันสามารถทำให้ติดสตันได้เป็นเวลา2วินะครับมันถึงจะโอกาสมันไม่ได้สูงมากแค่ 30% ก็ตามนะครับแต่ความสามารถหลักๆเลยที่ว่าแรงเลยนะหนึ่งก็คือมีตัวของเจาะเกราะ5เปอร์ครับเหมือนกันเลยกับหมาทะเลทรายเมื่อกี้แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือค่าเพนครับค่าเพนเนี่ยมันก็คือค่าทะลวงเกราะนั่นแหละ เจาะเกราะกับเพนเนี่ยมันแยกเป็น2อันนะอันนี้มันคือกายภาพนะครับ เพนเนี่ยนะครับเพนเฉยๆมันคือ ทะลวงเกราะกายภาพนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็น M เพนเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นตัวของทะลวงเกราะเวทนะครับส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Ignore M Deep อันนั้นอาจจะเป็นเจาะเกราะเวทนะครับมันจะแยกกันเนาะภาคนี้ระหว่างเวทกับกายภาพนะครับแล้วก็ตัวของอันเนี้ย สามารถส่งไปทำงานที่กิลได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้ใช้จริงๆคุณเป็นสายเวทอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ใช้จริงๆคุณสามารถส่งสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยไปทำงานที่กิลได้ซึ่งมันเป็น stat ทำงานเลเวล2นะครับซึ่งมันจะสามารถลดระยะเวลาได้ถึง 40% กิลเนี่ยนะครับจากคลิปก่อนเราก็รู้กันอยู่ว่ามันให้ตัวของพวกแต้ม rune อะไรพวกนี้หรือที่คุณเรียกว่าเฟืองกันนะครับมันให้พวกแต้ม rune มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ที่มีความสามารถถึงเลเวล2เลยทั้งๆที่เป็นตัวแจกฟรีเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะหาพวกกิลเลเวล2เนี่ยนะครับคุณจะต้องไปที่สัตว์เลี้ยง2ดาวแล้วนะครับสิ่งที่นิยมทำกันก็จะเป็นตัวของมิโนทอรัสเนาะก็จะมีความสามารถเป็นกิลเลเวล2เหมือนกันซึ่งมิโนทอรัสเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการผสมนะทุกคน คุณจะต้องใช้น้องหมาทะเลทรายครับที่มีค่าความสัมพันธ์10ก่อนแล้วก็ใช้ตัวของไอซิสนะครับที่มีค่าความสัมพันธ์10ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ตัวของแมกกาพุนมั้งนะครับที่มีค่าความสัมพันธ์10ด้วยนะครับถึงจะผสมขึ้นมาเป็นตัวของมิโนทอรัสได้1ตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่ากว่าคุณจะเก็บค่าความสัมพันธ์ครบเนี่ยนะครับ นานมากนะครับ กว่าจะเก็บครบยกเว้นซะแต่ว่าคุณเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่านะครับเปลือกหอยทุกคนถ้าเกิดว่าคุณมีอันนี้เยอะๆบางสัตว์เลี้ยงบางตัวเนี่ยมันสามารถซื้อของจับได้จากตรงนี้ นะครับอย่างเช่น ไอซิสนะครับสามารถซื้อได้จากตรงนี้อันละ200นะครับถ้าเป็นน้องหมาเนี่ยนะครับใช้ตัวของกระดูกนะครับแล้วก็ตัวของแมงกะพรุนเนี่ยสมมติว่าคุณจะทำมิโนทอร์ นะครับก็จะใช้อันนี้ นะครับจับได้นะครับซึ่งพวกเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีแต้มเปลือกหอยไปแลกเนี่ยหรือว่าคุณมีเงินเซนีนะครับในการซื้อพวกนี้มาอัดนะครับการอัด1อันนะครับมันเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวแอดจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน1อันนะครับสมมุติว่าแอดจะทำ เพิ่มค่าความสัมพันธ์ของแมงกะพรุนแล้วกันนะครับ เราจะต้องเรียกออกมาก่อนนะทุกคน ฟักไข่ออกมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรวจสอบเนาะ จริงๆอะคุณจะกดให้ของขวัญข้างนอกเลยก็ได้ แต่แอดอยากจะให้เห็นตรงนี้นะครับ การที่เราให้ของจับไปอ่ะ1อันนะครับ เห็นไหมว่ามันเด้งค่อนข้างเยอะ ทั้งๆที่อันเนี้ยมีค่าความสัมพันธ์6เกือบ7แล้วนะครับ มันเด้งมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ค่าความสัมพันธ์แรกๆอ่ะ คุณกดทีเดียวบางทีขึ้นไป2ไป3เลย อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีสัตว์เลี้ยงบางตัวนะครับ ที่ มันได้มีของจับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของแมวดำนะครับ นี่เป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะใช้กัน เพราะว่ามันมีความสามารถในการส่งกิลทุกคนถึงจะเป็นเลเวล1ก็ตาม ซึ่งแมวดำเนี่ยสินค้าเนี่ยมันหาได้จากตัวของเปลือกหอยนะครับ มันไม่น่าจะมี drop ทั่วไปด้วยซ้ำนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะทำยากขึ้น นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอตัวประมาณเนี้ยทุกคนเราจะต้องมีบ้าน นะครับ ส่วนถ้าใครถามว่าเอ้ยแมวดำ หาที่ไหนวะพี่มันไม่มีจับไม่ใช่เหรอ มันอยู่ตรงนี้แหละครับ มันอยู่ในเปลือกหอยนี่แหละครับ มันต้องซื้อในราคาประมาณ 20M อะนะครับ ทุกคนประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของแมวดำนะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเจอสัตว์เลี้ยงที่แบบว่า คล้ายๆกับแมวดำอ่ะแบบหาของให้กินยากนะครับ ทุกคนเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ตัวของบ้านสัตว์เลี้ยงนะครับหรือคืออันนี้นะครับบ้านสัตว์เลี้ยง ถามว่าบ้านสัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณจะได้มาได้ยังไงหนึ่งก็คือคุณจะต้องปลดสิ่งที่เรียกว่า home ก่อนนะครับ หรือคือบ้านของเรานะครับ ถามว่า home เนี่ยมันปลดยังไงนะครับ เดี๋ยวแอดพาไปดูนะครับ home เนี่ยนะครับ คุณสามารถรับ quest ที่ทำให้เราได้บ้านเนี่ยจาก NPC เด็กตัวนี้นะครับ NPC ตัวนี้เนาะ ซึ่ง NPC ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ด้านล่างของ pond นะครับ จะอยู่นิดเดียวเลย แค่ตรงเนี้ย คุณมาทำ quest ของน้องให้เสร็จนะครับ หลังจากที่คุณทำ quest เสร็จเนี่ยนะครับ ให้คุณเข้าไปใน home เมื่อกี้นะครับ และกดสร้าง เฟอร์นิเจอร์ พอคุณเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณตามหา maid ของเราให้เราคุยกับ maid นะครับ maid เนี่ยมันจะได้แน่นอนอ่ะทุกคนนะครับ แล้วกดเริ่มสร้างนะครับ พอกดเริ่มสร้างเนี่ยมันจะมีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยทั้งหมดหลายชิ้นเลยนะครับแอดแนะนำว่าให้คุณ craft อันที่ถูกนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเก้าอี้เนี่ยสมมติว่าคุณ craft ออกมานะครับเดี๋ยวแอดลอง craft อะไรที่แอด craft ครั้งแรกแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะสร้างของสักอันหนึ่งนะครับ ไอ้หน้าแรกเนี่ยนะครับมันจะบ่งบอกว่ามันเป็นของที่เรามีในบ้านแล้ว นะครับ หรือคือของที่เราเคยสร้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาสร้างซ้ำเนี่ยมันจะไม่ได้ตัวของ EP นะครับ เราจะต้องไปสร้างอันที่มันไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวแอดจะหาดูสักหนึ่งอันที่มันราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จริงๆมันสามารถใช้พวกนี้ได้ด้วยนะ เนี่ย สามารถช่วยสร้างได้เนี่ยเดี๋ยวแอดลองใช้ดูสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ สมมติว่าแอดจะสร้างเตาผิงกันนี่นะครับ กดสร้างไปนะครับ ทีนี้หลังจากที่คุณสร้างเนี่ย ตรงนี้ให้ดูตัวของ EP ก่อน มีอยู่ที่เลเวล3นะครับ EP 357 นะครับ ถ้าเกิดว่าแอดเนี่ยลากเตาผิงมาวางไว้ กดถูกต้องนะครับ คุณเห็นปะว่ามันได้ตัวของ EP เพิ่มขึ้น กลายเป็น 412 นะครับ กลายเป็น 412 ทันที และเลเวลบ้านของแอดก็อัพขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือวิธีการทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราไม่สามารถ craft item ที่มันเคย craft ได้แล้วนะ อย่างเช่นแบบว่าคุณ craft พรมอันเนี้ยแล้วคุณ craft ใหม่อีกครั้งเพื่อปั๊มเลเวลบ้านอ่ะ มันทำไม่ได้นะครับ มันจะต้อง craft อันใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ยหลังจากที่ คุณ craft เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณมาที่สมุดนักผจญภัยไว้แล้วเลื่อนมาที่เฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วเราก็กด บวกเข้าไปครับ ตรงนี้คุณจะได้ตัวของ Apple มานะครับ อันนี้มันเป็น Apple หรือเปล่าไม่รู้แต่แอดขอเรียกว่า Apple แล้วกันนะครับ Apple อันเนี้ย Apple สีทอง Golden Apple เนี่ยนะครับ มันมีวิธีใช้อยู่ ซึ่งวิธีใช้ของ Apple อันเนี้ยมันเป็นวิธีการที่จะปลดพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับ บ้านหมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นจะต้องปลดก่อนนะครับ ส่วนวิธีการปลดเนี่ยไปยังไงให้คุณวาร์ปกลับไปที่เดิมนะครับพอคุณออกมาแล้วนะครับ เรากลับมาที่เดิมแล้วก็คือหน้าน้องคนนี้นะครับ ให้เรามาข้างๆน้องครับที่มีนางฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรา คุยเข้าไปนะครับ กดอันแรกนะครับ คุณจะเห็นไหมว่าตัวของนางฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะสามารถมอบของขวัญได้ ซึ่งไอของขวัญที่เราให้ได้ครับ มันคือแอปเปิลนี่แหละนะครับแอปเปิลเนี่ยหลังจากที่เราให้ไปเนี่ยตัวของบ้านของเราเนี่ยนะครับ มันจะอัปเกรดขึ้น ทุกคนก็คือมันจะสามารถปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ได้มากขึ้น นั่นแหละแอดจำไม่ได้ว่าตัวของบ้านหมามันเลเวลเท่าไหร่ เพราะว่าแอดกดหมดเลยเว้ย แล้วก็กลายเป็นเลเวล7ถามว่าเลเวล7เนี่ยแอดใช้ทั้งหมดกี่อันประมาณ 6 อันนะครับ ประมาณ 6 ลูก คุณลองไป craft ของดูสักประมาณ 6 ชิ้นนะทุกคนแล้วคุณปรากฏมาเนี่ยยังไงก็ได้บ้านหมาแน่นอนนะครับ ยังไงก็ได้บ้านสัตว์เลี้ยงแน่นอนนะครับเนี่ยคุณก็กดมอบเข้าไปนะครับ ปึ้มเห็นไหมว่าบ้านของเราเนี่ยจะมี item เพิ่มขึ้นมาแล้วนะเนี่ยกดมอบอีก กดมอบอีก เห็นไหม ได้เพิ่มอีกประมาณนี้ นี่คือวิธีการปลดล็อกตัวของบ้านสัตว์เลี้ยงนะครับ ทีนี้ สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ มันมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจในการเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่สัตว์เลี้ยงตัว 1 ดาวกันก่อนนะครับ ตัวที่แอดอยากจะแนะนำให้เก็บเลยนะครับ ทุกคนตัวแรกเลยนั่นคือตัวของ Orc Warrior ถามว่าทำไมครับ Orc Warrior เนี่ยมันจะมี skill Provoke ครับ มันสามารถ Provoke ได้ถึง 5 วินาที cooldown ของ skill เนี้ยอาจจะเยอะหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแท้งนะครับ เป็นตัวแท้งที่สามารถดึงมอนมาโจมตีตัวของมันได้นะครับ ซึ่งมันช่วยเราได้เยอะนะครับ ในช่วงแรกที่คุณจะไม่ได้อึดหรือว่าไม่ได้มีของเยอะอะไร ตัวของ Orc Warrior เนี่ยสามารถเลี้ยงได้ทุกอาชีพเลย ผมบอกตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเลี้ยงมาเลยนะครับ สามารถไปจับมาได้เลย ซึ่ง Orc Warrior เนี่ยคุณสามารถหาของจับได้จากตัวของเปลือกหอยเลย นะครับลองเลื่อนลงมาล่างๆดูนะครับตัวของ Orc Warrior เนี่ยนะครับเดี๋ยวแอดพาไปดูแล้วกัน นะครับตัวของ Orc Warrior เนาะกดมาที่เปลือกหอยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนะครับอาจจะไม่ต้องทำชื่อเสียงเยอะแอดว่ามันก็ปลดแล้วนะเนี่ยอันนี้เลย นะครับเนี่ย อันนี้เลยคุณสามารถเอาอันเนี้ยไปจับได้เลยนะครับแลก150เองนะครับยังไงสักคุณก็มีใช้กันทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับตัวของ Orc Warrior อันนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับตัวของ Orc Warrior แล้วก็ตัวต่อไปที่แนะนำอีกนะครับก็จะเป็นตัวของ น้องหมาทะเลทรายนะครับอย่างที่คุยกันเนาะว่าหมาทะเลทรายเนี่ยมันช่วยทางด้านเจาะเกราะกายภาพได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่แนะนำว่าให้จับเอาไว้นี่คือตัวของไอซิสนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้ผสมเป็นตัวของมิโนทอร์ได้นะครับอันนี้ก็จับเอาไว้เนาะอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับผมก็คือตัวของเนี่ยเมกาพลุนนะครับมันเอาไว้ผสมเป็นตัวของมิโนทอร์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีงบไม่ค่อยมีซื้อพวกแมวดำอะไรอย่างเงี้ยก็ผสมเอานะครับเอาบ้านเดี๋ยวพยายามอัดให้มันเต็มก่อนแล้วก็ผสมขึ้นไป นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำอันนี้สำหรับพระนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นพระเนี่ยแล้วคุณจะได้ฮิวแรงขึ้นนะเพราะว่าบางทีพระของเราเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ตีมอนตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราไปลงดันปาร์ตี้นะครับเราไม่ได้ตีมอนเอตลอดเวลาเนี่ยตัวของ Orc Warrior ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบตีอ่ะตัวของ Orc Warrior มันไม่ได้ไปดึงให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนี้ยไอเนี้ยไอความสามารถติดตัวเนี่ย healing เพิ่ม 5% เนี่ยมันจะติดตัวตลอด นะครับอันเนี้ยดูดีเหมือนกันนะครับสามารถเลี้ยงได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่แนะนำนะครับนั่นคือตัวของซักคิวบัสนะครับอันเนี้ยตัวแรกอาจจะไม่เก่งเว้ยแต่ว่ามันจะเป็น ตัวผสมนะครับสำหรับตัวที่เก่ง ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นตัวกายภาพนะครับอันนี้วงเล็บนะสมมุติว่าคุณเป็นสายเวทนะครับก็มาขาวเนี่ยอันนี้มันมีมองข้ามพลังป้องกันเวทอยู่นะครับอันเนี้ยสามารถใช้ได้เหมือนกันจริงๆสัตว์เลี้ยง1ดาวเนี่ยมันมีตัวน่าใช้เยอะนะครับแต่ว่าบางตัวมันอาจจะดูแพงไปหน่อยอย่างเช่นตัวของบาโฟจูเนียนะครับใครที่เล่นสายคลิเนี่ยนะครับใช้บาโฟเนี่ยค่อนข้างดีเนาะเพราะมันเพิ่ม critical damage 5% นะครับแล้วก็เพิ่ม movement speed ด้วย นะครับอันเนี้ยดีนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีงบหน่อยนะครับมันสามารถแบบลงไปสัตว์เลี้ยงแบบที่หายากๆกว่านี้ได้อย่างเช่นตัวของมังกรตัวนี้เนี่ยที่ทำให้ตีบอส MVP แรงขึ้นนะครับ2เปอร์นะครับพวกนี้แอดยังไม่รู้เลยว่ามันหามาจากไหนนะครับแต่ว่ามันมีให้ดูอยู่นะครับซึ่งตอนที่เข้ามาแล้วน่าจะแพงแหละผมบอกตรงว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้น่าจะแพงแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะมาจากกิจกรรมก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ1ดาวส่วนพวกตัว2ดาวที่แนะนำจริงๆจะมีมินอทอร์1ตัวเว้ยที่รีบนะครับตัวอื่นมันไม่ได้รีบอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณจะเลี้ยงตัวเนี้ยอันเนี้ยมันจะช่วย เพิ่ม pen 2% เนาะเหมาะสำหรับสายกายภาพ ซึ่งการผสานของมันก็คือมันจะใช้ succubus กับ incubus แค่นั้นเลย นะครับ มันก็สามารถผสานขึ้นได้แล้วนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบ ไปแบบ สัตว์เลี้ยงแบบ 3 ดาว อะไรอย่างเงี้ยเกรดบอสนะครับ ก็ตึงขึ้นไปอีกแต่มันจะต้องผสมกันมาเรื่อยๆอย่างเช่น Orc Baby แล้วกันนะครับ Orc Baby เนี่ยมันจะต้องใช้ Orc Warrior นะครับกับ Orc Lady ในการขึ้นเป็น Orc Baby นะครับถามว่าอ้าวแล้ว Orc Lady มันมายังไงนะครับไอ Orc Lady เนี่ยมันคือสัตว์เลี้ยง2ดาวนะครับซึ่ง Orc Lady มันจะมาจากการผสมตัวของ Orc Warrior นะครับอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้แอดจำไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวของ Ghost นะครับเนี่ย3ตัวนะครับขึ้น Orc Lady และเอา Orc Lady เนี่ยที่ค่าความสัมพันธ์10นะครับไปขึ้นตัวของ Orc Baby ซึ่ง Orc Lady เนี่ยนะครับเอสยังไม่รู้เลยว่ามันกินอะไร นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไปจะต้องแบบพึ่งตัวของกรงสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรงสัตว์เลี้ยงนะครับมีความสำคัญในการที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประหยัดตัวของหอยได้เยอะมากนะครับหรือแม้แต่กระทั่งช่วยให้คุณประหยัดตัวของเซนีด้วยนะครับความสำคัญของสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับมันมีหน้าที่หลายอย่างมันช่วยเราตีได้นะครับมันช่วยเราแบบทำงานหาไอเทมได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยเวลาคุณส่งสัตว์เลี้ยงไปต่อสู้อย่างเงี้ยอ่ะคุณก็จะได้ของมาเนี่ยได้เหรียญโฟลิงได้หอยมานะครับได้ตัวของที่ reskill สัตว์มาอันเนี้ยจะเป็น reskill สัตว์นะครับเวลาที่คุณได้สัตว์เลี้ยงมาเนี่ย สัตว์เลี้ยงทุกตัวเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีระดับเลเวลไม่เท่ากันนะครับสำหรับตัวของ skill พวกนี้มันไม่ได้อัพขึ้นเองนะอันนี้ต้องคุยกันก่อนนะครับ skill พวกนี้มันไม่ได้อัพขึ้นเอง skill พวกนี้มันจะขึ้นหรือว่ามันจะลดลงเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณตั้งค่า skill ใหม่นะครับไอการตั้งค่า skill เนี่ยนะครับมันจะไปจะต้องใช้ตัวของผลไม้อันนี้นะครับซึ่งเป็นผลไม้สีเหลือง ผลไม้สีเหลืองที่เป็นเลเวล1เนี่ยมันสามารถหาได้จากการสุ่มผจญภัยของสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าเป็นเลเวล5เนี่ยนะครับอันนี้คุณสามารถซื้อได้จากตัวข้างกาฟ้าของเมืองพอนเทล่านะครับเดี๋ยวแอดพาไปให้ดูเนาะ โอเคเราเดินเข้ามานะครับมันจะอยู่ข้างกาฟ้าพอดีนั่นก็คือลุงตัวนี้นะครับ เรากดไปที่สินค้าอีเวนต์นะครับมันจะมีตัวของผลไม้เลเวล5ขายอยู่ซึ่งไอ้ผลไม้เลเวล5เนี่ยนะครับมันบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้นะครับผลไม้เลเวล5ในการตั้งค่า skill ใหม่เนี่ยทุกๆ skill เนี่ยเลเวลจะไม่ต่ำกว่า5นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวแอดจะลองใช้ดูนะครับดูว่ามันจะไม่ต่ำกว่า5จริงไหมนะอันนี้มันมี2 4 4อยู่เนาะถ้ากดไป1ครั้ง คุณเห็นปะ ไม่มีอันไหนต่ำกว่า5เลยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นการสุ่มทั้งหมดส่วนถามว่าเลเวล7เนี่ยหาจากไหนเลเวล7เนี่ยตอนนี้มันหาได้จากกิจกรรมนะครับแอดจะไม่เห็นจากที่อื่นนะมันหาได้จากกิจกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นกิจอ่ะมัน จริงๆมันแค่ login เข้ามาคุณก็ได้ของแล้วนะครับ ขอแค่ login เข้ามานะครับคุณจะได้เลเวล7ซึ่งเลเวล7เนี่ยมันจะสุ่มไม่ต่ำกว่าเลเวล7เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าให้เอาไปใช้สำหรับตัวที่สำคัญสำคัญนะอย่างที่มินอทออะไรเงี้ยหรือว่าหมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยไอหมาสีขาวอันใหม่อย่างเงี้ยที่เขาให้มาอย่างเงี้ย พวกนั้นอ่ะมันจะดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีอ่ะเราต้องการแค่ skill เดียวอย่างเช่นเนี่ย skill ส่งสัตว์ไปทำงานอย่างเงี้ยขอเลเวล10อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้ออกมาอย่างเงี้ยก็ขอแบบดึงเวล10อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับทีนี้สัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปจับกันทุกคนมันมี trick อยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับมูนักกันแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะซื้อ item ในการจับมูนักนะครับผมทั้งหมด5อันเนาะซื้อจากเผือกหอยนะครับอันเนี้ยถามว่าเอ้ยพี่ปลดยังไงเนี่ยทำไมของผมไม่ปลด ไปทำ quest นักผจญภัยนะครับไปเรื่องค่าสมุดซะเดี๋ยวคุณก็ปลดมาอีกนะครับหลังจากที่เราซื้อ item มาแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่พายอน dungeon นะครับไปที่ teleport ก่อนนะครับพายอน dungeon 1นะครับผมรู้สึกว่าจะอยู่ชั้นแรกก็มีเนาะ ประมาณนั้นหลังจากที่เรามาถึงพายอน dungeon แล้วนะครับวิธีการจับหนึ่งก็คือให้คุณล็อกก่อนนะครับอย่าตีนะล็อกก่อนล็อกเฉยๆนะครับทีนี้ให้คุณกดเข้ามาที่ item แล้วกดใช้นะครับปึ๊บ แล้วกดปิดเลยครับทีเนี้ยนะครับให้เราสังเกตดูนะครับว่ามันมีหัวใจขึ้นไหมถ้าเกิดว่ายังไม่มีหัวใจเนี่ยให้เรากดมอบไปก่อนนะครับ ตรงเนี้ยมีหัวใจขึ้นแล้วแต่ว่าเป็นสีแดงนะครับ ยังจับไม่ได้นะครับให้เป็นสีเหลืองก่อนนะครับเราส่งไปนะครับอย่างเงี้ยเป็นสีเหลืองและอย่างนี้นะครับให้เรากดจับครับ ปึ๊บ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสีเหลืองอะโอกาสติดมันน่าจะ 100% นะเพราะแอปก็ไม่เคยพลาดนะครับก็ทีนี้เราก็ลองฟักไข่ดูนะครับดูว่าตัวของ มูนักเนี่ยจะได้ stat อะไรมานะครับโอ้โหเลเวล2แอดอยากจะได้ตัวของ item shop 2เลเวล10ไงไม่ให้มาเลเวล2นะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปรีอีกนะครับเนี่ยเราลองกดทีนึงดูเดี๋ยวแม่เนี่ยโอ้โหเด้งไป4เวลนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ปั๊มไม่ยากนะสำหรับบางตัวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงน่าจะครบหมดแล้วนะครับสำหรับตัวของฟังก์ชันสัตว์เลี้ยงไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือไปมากกว่านั้นแล้วเนาะก็ส่งสัตว์เลี้ยงนี่คงจะเป็นเนาะคงจะไม่ต้องแบบอธิบายกันเนาะเพราะว่าส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันถ้าเกิดว่าคุณจะส่งอะไรที่ไหน เนี่ยมันก็จะบ่งบอกอยู่ว่ามันต้องการเลเวลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่งสัตว์ตัวไหนคุณก็ดูที่ skill ของสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนั้นนะคุณก็สามารถเลือกเอาได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการทำสัตว์เลี้ยงนะครับอย่ามองข้ามนะครับผมบอกก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญในหลายๆเรื่องนะมันเป็นตัวช่วยเราที่ดีมากๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับก็วันนี้นะครับขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นละแจนมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครจะเติมเกมนะครับ ฝากตุนมากระเพาะของเราไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าใครจะได้แอปบอทดีๆนะครับฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน